สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวอาหารเย็นนะครับผม อาหารเย็นวันนี้ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ก็คืออันนี้คือน้ำพริกน้ำผักนะครับ น้ำพริกน้ำผักนะอาหารเป็นแบบภาคเหนือนะครับ แล้วก็นี่ก็คือแตงกวาแล้วก็ อันนี้เขาเรียกอะไรนะเจ๊
อืมมันน้อยข้อไม่รู้อะ
มะนอย มะนอยไง แล้วก็คือผักกาดนะครับผักกาดลวกแล้วก็แตงกวาเนาะ จิ้มกับน้ำพริกน้ำผักนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือนี่คือทอด เอ่อทอดเห็ดนะครับ ทอดเห็ด แล้วนี้ก็ปลาหมึกทอด ปลาหมึกแห้งทอด และนี่ก็คือเอ่อ นี่ก็คือปูอัดนะครับ หรือว่าอัดปูนะครับ อัดปูหรือปูอัด นึ่งนะครับ ปูอัดนึ่งเนาะ และนี่ก็คือพระเอกของเรานะครับก็คือข้าวเหนียวนะครับเนี่ย ข้าวเหนียวนะครับคือพระเอกของเรา นี่ก็คืออาหารเย็นครับหรือข้าวแลงในวันนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งครับยังไม่ได้บอกนะคือต้มบะแตงนะครับ ต้มบะแตง
สวัสดีครับทุกคน พี่เล่นไอดีผลมังกือ